น้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองต่อไปขอเชิญทุกท่านสวดบทสรรเสริญพระพุทธคุณเก้า หันธมยังพุทธาภิทุติงกโรมเส โย โส ตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เงวิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์กราบระลึกถึงพระพุทธคุณเก้า ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอสาหังพันเต สุจิระ ปรินิพุตัมปิตัง ภควันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมันจะ สังฆัญจะ พุทธมามกาพุทธมามโกติ ผู้หญิงว่าพุทธมามกาติข้าพเจ้า ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุด ด้วยเถิด
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปาสะอุปาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอสมาทานเอา ซึ่งพระกรรมฐาน ขอขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ
ปฏิ สหัมปติ กา อัญชลีอัน ทิวารังหายาจถา สันติทัสสัตตา ปาราชา คาชาติกา หามบดี เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิ์และศักดา กว่าทุกเหล่า ในหมู่ พรหม น้อมหา นมัสการ ประดิษ ถาน ที่สมควรแล้วจึงบังคม แทบพระบาทพระสัมมา ขอพรอันประเสริฐ วาระเลิศมโหฬาร ปวงสารในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเถิดกราบนิมนต์ท่านเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังโวหาเรนะ โสเจยะเวทิตพัง สักจังธัมโมโสตโพ ติ นายกเทศบาลเมืองมหาสารคามและก็ญาติโยมทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระมหาสุภัทรกิติยาโน เจ้าวาดวัดป่าสุมิตรสิทธารามได้ มีโอกาสมา ให้ธรรมะ ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับ สังวร สังวรคาถา คือว่าได้ความสะอาดพึงรู้ได้ด้วยถ้อยคำ ท่านหมายเอาการพูดที่ เป็นคำสัตย์เป็นคำจริง แล้วก็เป็นการพูดที่ ไม่หวังผลประโยชน์เป็นคำพูดที่ปราศจาก อำนาจความความโลภความโกรธความหลงปราศจากกิเลสนั่นเอง อันนี้คือ ความสะอาดในความหมายที่พุทธองค์ทรงแสดงไว้ ว่า ความสะอาดเนี่ย ในที่นี้ท่านหมายถึง การพูดกับคนหนึ่งคนสองคนสามคนหรือมากคนพูดอย่างไรก็พูดอย่างนั้น ถ้าใครที่พูด กับคนหนึ่งคนสองคนสามคน ก็พูดแบบเดียวกัน พูดยังไงก็พูดอย่างนั้นอันนี้ท่านบอกว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ท่านผู้นี้มีถ้อยคำบริสุทธิ์ ทำอันเรากล่าวดีแล้วความ ว่าความสะอาดพึงรู้ได้ด้วยความถ้อยคำคนมีปัญญาสามหารู้ไม่ดังนี้ พระองค์กล่าวแล้วเพราะอาศัยเหตุนี้ นะอันนี้คือความสะอาดในความหมายที่พุทธองค์ทรงแสดงไว้จะขออธิบายอีกนิดนึงว่า ความสะอาดใน ที่นี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย การกระทำไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาหรือว่าที่แสดงออกมาทางกายบ้างทางวาจาบ้าง ล้วนเป็นผลมาจาก ใจเป็น ผู้สั่งเป็นผู้ที่ควบคุมดังที่เราได้เคยได้ยินว่า กายใจเป็นนายกายเป็นบ่าว คือทุกอย่างมันออกมาจากใจคนที่มีใจจิตใจบริสุทธิ์มีจิตใจดีก็จะแสดงออกมาทั้งทางกายมีการแสดงท่าทางต่างๆกิริยาต่างๆทั้งวาจามีคำพูดที่ไพเราะสนอหูพูดเป็นคำสัตย์คำจริงอย่างนี้เป็นต้น อืมอันนี้คือ โดยปกติแล้วเนี่ยการกระทำทั้งทางกายทั้งทางวาจา ล้วนมาจาก ใจเป็นผู้ที่สั่งงานเมื่อบุคคลมีสภาพจิตใจที่ ปราศจากกิเลส การกระทำก็จะเป็นไป ด้วยความสงบเสงี่ยมสง่างาม วาจาก็จะมีความไพเราะ สนอหูพูดแต่คำจริงคำสัตย์ไม่พูด หลอกลวงเพ้อเจ้ออย่างนี้เป็นต้น หรือว่ากสิณสิบอย่างนี้เป็นต้นกสิณดินกสิณน้ำ เพ่งจนเห็นองค์นิมิตเป็นกสิณอย่างเงี้ย ก็อาศัยสมาธิที่เกิดขึ้นนั่นแหละจะเป็นคณิกาสมาธิอุปจารสมาธิหรือว่าอัปปนาสมาธิก็ดี ในการข่มกิเลสข้อนั้นไว้ แต่เมื่อไหร่ที่เราออกจากสมาธิหรือว่าสมาธิเราหย่อน อันกิเลสนั้นก็จะฟูขึ้นมาใหม่